แตกไหม โอ้โห เอาเลยนะฮะ ก็
ค่ะพี่ ค่ะพี่กัณวีร์คะตอนนี้มติของแปดพรรคตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะยังคงยืนจุดยืนเดิมไหมคะ
ครับ ครับมติแปดพรรคเราก็ยังจุดยืนเดิมนะครับว่าจะเสนอคุณพิธานะครับลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของเรานะครับเพราะงั้นก็ตามเรายังมองเห็นครับว่าข้อบังคับต่างๆที่ทางอีกฝั่งหนึ่งพยายามจะบอกว่าไม่สามารถที่จะเสนอชื่อซ้ำได้เนี่ยจริงๆมันยังผิดฝาผิดตัวอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆมันมันไม่มันไม่ตรงกันข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดมันมันไม่ตรงกับเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับในเรื่องหมวดเก้าในเรื่องที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเราไม่มันไม่มีข้อบังคับไหนที่บอกจะเสนอเสนอชื่อซ้ำไม่ได้โดยเฉพาะในตัวรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังยืนยันจุดเดิมนะครับว่าเราจะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ
ในกรณีถ้าหากวันนี้มันมีการการยื่นระเบียบข้อ สี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ยค่ะดูท่าทางแล้วสวและสสอีกฝั่งฝั่งหนึ่งเขาจะพยายามใช้เงื่อนไขนี้ทางแปดพรรคมีท่าทีการรับมือยังไงคะ
เราก็จะจะเราก็เตรียมข้อมูลไว้นะครับในการที่จะเสนอต่อไปว่าจริงๆมันมีลำดับขั้นของกฎหมายอยู่นะครับข้อบังคับในการประชุมรัฐสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องดูกฎหมายที่สูงสุดนะครับลำดับขั้นศักดิ์ศรีที่สูงสุดเป็นเป็นกฎหมายหลักนะครับเราคงไม่สามารถที่จะเอาข้อบังคับเนี่ยมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูญได้นะครับเราก็จะใช้ข้อมูลต่างๆของเรานะครับในการที่จะอภิปรายโต้กลับไปนะครับ
ถ้าสมมติมันไปไม่ได้ถึงทางทันจริงๆจะมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาภายในวันนี้เลยไหมคะ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ในหน้างานนะครับแต่ว่าพรรคแปดพรรคร่วมเนี่ยยังเสนอยังยืนยันจุดเดิมนะครับที่จะเอาเสนอคุณพิธาก่อนแต่หากวันนี้ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้แปดพรรคร่วมที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลก็จะมีการพูดคุยอีกครั้งหนึ่งว่าจะเสนอใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับคนต่อไป
แต่อาจจะเป็นวันนี้หรือวันข้างหน้า
อันนี้จะต้องต้องต้องลองดูว่าทางประธานรัฐสภาเพราะอยู่ในอำนาจของท่านประธานรัฐสภานะครับท่านจะจะจะบอกมาท่านจะมีท่านจะมีแนวออกมาว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
คิดยังไงว่าถ้าวันนี้เสียงของการโหวตว่าเป็นเรื่องญัตติซ้ำมันจะเป็นเสียงข้างมากกว่าทางขาทางฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลที่ยืนยันในเรื่องของกรอบรัฐธรรมนูญนะคะคิดว่ามันเป็นการสกัดคุณพิธาให้ตกชื่อตกเลยไหมคะ
ก็อันนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการนี้เราก็เห็นนะครับในการในการที่จะพยายามจะขัดไม่ให้กับทางแปดพรรคร่วมเนี่ยจะตั้งรัฐบาลชุดใหม่ได้มันก็มีการกระบวนการต่างๆนานาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยาวนานแล้วตั้งแต่มีการผลการเลือกตั้งออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่หวั่นครับแปดพรรคร่วมเราก็ไม่หวั่นที่เราจะต่อสู้ต่อไปเพราะเราจะยืนเคียงข้างประชาชนยังไงก็ตามเนี่ยมติฉันทามติของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหลักจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องยืนจุดยืนของเราให้ได้ในฝั่งประชาธิปไตยครับ
ได้มีการนัดหมายกันไหมคะวันนี้หลังจากถ้าโหวตถ้าชื่อตกไปจะถ้า
ในกรณีถ้าหากทางสวค่อนข้างยืนยันชัดเจนว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะ
ยังไงนะ
นัดหมายกันเมื่อไหร่คะ
ต้องไม่มี
สักครู่นะครับครับเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ทางสวเขายืนยันชัดเจนว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการแปดพรรคในการจัดตั้งด้วย ทางพรรคเป็นมองว่ายังไงคะ
พรรคเป็นธรรมเราก็มองว่าสมการนี้จริงๆมันก็ไม่ถูกนะฮะสมการนี้จริงๆแล้วมันมีสมการเดียวจริงๆในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้สมการของฉันทามติของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับสิบสี่ล้านเสียงที่มาให้กับก้าวไกลเนี่ยก็บอกบอกชัดจริงๆนะครับและรวมกับแปดพรรคร่วมเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสองกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วว่าอยากจะเห็นว่าแปดพรรคร่วมนี้มีการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นความชอบธรรมเรามีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรว่ามากเยอะกว่าอยู่แล้วครับ ครับนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ในประเด็นนี้มันมีความพยายามที่จะผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านตรงนี้เรามองว่ามันมันมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้าง
ก็ก็ต้องต้องไปสุดทางครับถ้าสมมติสุดทางแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผมว่าฝั่งประชาธิปไตยเราเองเนี่ยเราก็ยังจะมองครับว่ายังไงก็ตามเราก็จะสนับสนุนนะครับฉันทามติของพี่น้องประชาชนครับ
ถ้าอย่างนี้พรรคเป็นธรรมจะเดินตามก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านด้วยไหม
คือพรรคพรรคเป็นธรรมเรามีจุดยืนตั้งแต่วันแรกนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยพี่พี่น้องประชาชนต้องต้องมาก่อนนะครับอำนาจของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเป็นธรรมเรามีจุดยืนอย่างเดียวกันว่าเราก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านเช่นกัน
ก็พร้อมที่จะเป็นเป็นฝ่ายค้านร่วม
พร้อมครับพร้อมครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ